สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์นะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะครับ กระแสมาแรงมาก ใครยังไม่ดูนี่เรียกได้ว่าคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เลยครับผม Doctor Strange in the Multiverse of Madness สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังเดี่ยวของ Dr. Stephen Strange นะครับ เป็นภาคที่ 2 นะ หลังจากที่ห่างหายมันนานมากนะครับ ก็แต่ว่าเราเห็นหน้าเขาตลอดนะ คือ Benedict Cumberbatch เนี่ยเราเห็นหน้าเขามาตลอดอยู่แล้วทั้ง มีใน Avengers นะครับ ไปแจมในตัวของ Spider-Man ใช่ไหมครับ แล้วก็มีในไปแจมในตัวของตอด้วยนะครับ ที่ทอมาที่โลกใช่ไหมซึ่งแบบ มันมีหลายเหตุการณ์มากนะครับ ที่เราเห็นเขาเพราะนั้นรู้สึกแบบก็ไม่ได้แบบหางหน้าหางตานะครับ แล้วก็อีกตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือบทของคุณเอลิซาเบธโอเซนนะในบทวันด้าแม็กซิมอฟนะครับ ก่อนหน้านี้หลายๆคน ดูวันด้าวิชั่นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า เราก็เห็นหน้านางบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มามีบทด้วยกันนะ ตอนแรกเห็น ในโปสเตอร์ใน trailer เนี่ยก็ต่างคนก็ต่างเดาไปต่างๆนานาครับ มันจะมีบอสใหญ่แบบมันจะสู้กับใครวะบอสใหญ่คือใคร แล้วก็ใครเป็นตัวร้ายใครเป็นแบบฝ่ายดีอะไรเงี้ยคือ มี trailer ก็ตัดแบบสับขาหลอกหลายรอบเหมือนกันนะครับ สุดท้ายไปดูในโรงก็แบบอ๋ออย่างนี้นี่เองคือคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนร้ายอ๋อคนนี้ช่วยกันอะไรเงี้ยก็แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะผมค่อนข้างโอเคตรงจุดนี้นะที่ว่าเขาเก็บข้อมูลได้ดีนะครับ แต่คือเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตอนท้ายๆนะผมไปเจอโพสต์หนึ่งที่แบบว่า มันแย่มากนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงให้ฟัง ก็ตอนเนี้ย หนังนะครับเข้าฉายได้ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหมยังไม่ถึงอาทิตย์หรอกประมาณครึ่งอาทิตย์นะครับกว่าผมจะโพสต์คลิปก็เหมือนอาทิตย์หนึ่งพอดี คะแนน รีวิวนะครับ ใน IMDb เนี่ยได้ไป 7.6 นะครับใน Rotten Tomatoes เนี่ยก็ได้ไปประมาณเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 75% 88% ซึ่งรู้สึกว่าโอเคนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าบทเนี่ยมันโอเคมาก เดี๋ยวผมพูดเรื่องย่อให้ฟังนะครับ ก็เรื่องย่อคือ Dr. Stephen Strange นะครับก็ เขา มีอีกหลายตัวตนนะครับ คือโลกมันจะมีแบบโลกหลายโลกมากครับ แบบ Earth 616 Earth 383 อะไรเงี้ยมันมีแบบหลาย Earth มากครับ แต่ว่ามันจะมีตัวตนหนึ่งของ Doctor Strange ที่อยู่ในอีก Multiverse หนึ่งเนี่ยเขากำลังช่วยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือน spoil นะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ คือช่วยน้องโซเชียลโกเมสนะครับ ที่รับบทเป็นอเมริกาชาเวสนะครับ ก็คือในตอนนั้นเนี่ย Doctor Strange ในอีก multiverse หนึ่งเนี่ย ก็ กำลังสู้กับสัตว์ประหลาดครับ แล้วก็ช่วยชีวิตน้องอยู่ แล้วไปๆมาๆคือน้องเนี่ยมีพลังในการเปิดประตู ของ multiverse ครับ ทำให้แบบว่า Doctor Strange คนนั้นกับน้องอเมริกาชาเวสเนี่ยครับเขาก็ เข้ามาในประตูมิติครับแล้วก็มาโผล่ที่โลกของเรานะครับทีนี้ สิ่งที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงก็คือว่าไอ้ Doctor Strange ที่อยู่ในโลกปกติก็แบบไปเจอว่าเอ้า สรุปคือ multiverse มันยุ่งเหยิงแล้วเหรอมันมีคนหลุดมาจาก multiverse แล้วเหรอแต่เอาจริงๆอ่ะ Doctor Strange เนี่ยเขารู้เรื่อง multiverse อยู่แล้วนะเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยที่เราดู Spider-Man ใช่ไหมครับ No Way Home เนี่ย มันมี ตัวละครหลายๆตัวนะแล้วก็รวมถึง Spider-Man เองด้วยเนี่ยมาจากหลายๆ multiverse นะเพราะนั้นเขาไม่ได้เซอร์ไพรส์มากครับแต่เขาแค่เซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมันมีเด็กที่ชื่ออเมริกาชาเวสเนี่ยสามารถท่อง multiverse ได้นะครับซึ่งแบบเฮ้ยตรงนี้แม่งเจ๋งว่ะตรงนี้เป็นพล็อตที่แบบว่าโอเคนะครับแล้วก็ ต้องมาช่วยเหลือน้องนะก็ต้องมาหาเหตุผลว่าเอ้าแล้วทำไม น้องอเมริกาชาเวสเนี่ยถึงถูก monster ตามล่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังนะแล้วก็เขาต้องการจับน้องไปทำไมนะครับก็เดี๋ยวผม spoil เลยก็ได้คือน้องเขาอ่ะเขามีพลังในการข้ามมิติไงเพราะฉะนั้นไอคนที่จะจับเนี่ยต้องการจับตัวน้องเพื่อจะดูดพลังนี้ครับถ้าเกิดว่ามีพลัง ที่เราสามารถข้าม multiverse ได้เนี่ยเราก็สามารถทำอะไรก็ได้ครับเราสามารถไป ที่ multiverse อื่นไปก่อความวุ่นวายหรือว่าไป ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับในเรื่องเนี่ยมันจะไอตัวร้ายเนี่ย มันมีสิ่งที่มันต้องการครับที่อยู่ที่อีก multiverse หนึ่งเพราะนั้นมันเลยต้องการการแบบทะลุเวลาได้การทะลุไม่ใช่ทะลุเวลาสิทะลุมิติได้นะครับไปสู่อีกโลกหนึ่งได้เพื่อไปใช้ทรัพยากรแบบไม่จำกัดพวกนี้แล้วกันนะครับก็คนดูมาแล้วก็ get แหละว่าผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะครับก็เดี๋ยวเข้าสู่ part spoil แบบสั้นๆนะครับก็คลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับก็ ค่อนข้างจะอิ่มนะครับอิ่มในเรื่องของ ตัวของ Doctor Strange เนี่ยเป็นบทแบบว่าตัวนำหลักแบบเยอะมากนะครับสำหรับคนที่ดู Spider-Man มารู้สึกว่าแบบเฮ้ย Spider-Man บทไม่เห็นเยอะเลยคือแบบว่ามันก็แบบมีตัวประกอบคนนู้นคนนี้มาทำให้แบบว่าดึงเวลาไปเยอะใช่ไหมแต่พอมา Doctor Strange อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะตัวของ Doctor Strange ที่อยู่ที่ Multiverse อื่นนะครับมันไม่ได้มีบทอะไรแบบ Impact เลยนะ นอกจากไอตัว Defender ใช่ไหมตัวที่กลายเป็นซอมบี้อ่ะก็เพราะว่าต้องใช้ร่างตัวนั้นใช่ไหมส่วนไอตัวอื่นไอตัวสามตาก็แบบ ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่สู้กันตอนนั้นนะครับมันไม่ได้แบบมาแย่งซีนอะไรนะครับตัวของ วันด้าก็ไม่ได้มาแย่งซีนอะไรเพราะนั้นเนี่ยบทได้มาเต็มๆครับ Doctor Strange อันนี้ผมมองในมุมว่าดีนะเพราะนั้นเขาเป็นพระเอกเขาต้องแบกเรื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นข้อเสียเราก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเอ้าเราอยากดูหลายๆ multiverse ไงก็เห็นตั้งชื่อเรื่องว่า Multiverse of Madness ใช่ไหมคือคำว่า Multiverse of Madness เนี่ยมันต้องแบบ หลายๆ multiverse มาแล้วก็แบบยุ่งเหยิงพันกันมั่วหมดใช่ไหมแต่จริงๆก็คือแบบมันแค่ท่องไปท่องมาแล้วก็ไม่ได้มีตัวอะไรมายุ่งมากครับคือมันไปฉายไอตัวของ Illuminati พวก ไอพวกของ Earth ที่มันไป ทะลุไปอะอเมริกาชาเวสพาทะลุไปอะไอ Earth นั้นที่ มี ตัวของ Captain Marvel นะครับแล้วก็มีตัว Inhuman ใช่ไหมตัวผู้นำ Inhuman นะครับ มีตัวของ
I always suspected this day would come.
Professor X นะครับที่ <laughs> นั่งเหมือนแบบโถส้วมมาผมเห็นตอนแรกเหมือนนั่งโถส้วมมาเลย แล้วก็มีของตัวของจอห์นคาซินสกี้นะครับ แบบว่าผมชอบมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็มาได้เป็น Fantastic Four จริงๆนะ Reed Richards นะครับ
You break the rules.
แล้วก็มีตัวของมอโดด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ
You become the hero.
คือผมอะไม่รู้ว่าบารอนมอ โดเนี่ยมันจะ
I do it, I become the enemy.
แบบว่ามาดีหรือมาร้ายสุดท้ายก็มาแบบว่าเป็นตัวร้ายอีกแล้วนะครับ คือมันหนีไม่ได้จริงๆนี่คือไม่ว่าอยู่ใน multiverse ไหนแม่งก็เป็นตัวร้ายทั้งหมดนะครับ ก็คือทีมงานนั้นน่ะ อ๋อผมลืมอีกคนนึงได้ไงเนี่ยแคปตันคาร์เตอร์นะครับ คือไม่ใช่กัปตันอเมริกานะ คือไม่ใช่คริสอีแวนนะครับ ก็เป็นอีกคนนึง มันก็เหมือนกับเราดูใน What If นะครับ คือแก๊งนั้นน่ะก็ถือว่ามีบทอยู่นะ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เอามาให้วันด้าขยี้เล่นเล่นๆนะครับ คือแบบแต่ละคนตายอนาถมากนะครับ <laughs> เพราะรู้สึกว่า <laughs> คือแบบว่าเอาโผล่มาเพื่ออะไรเนี่ยนะครับ อันนี้คือ
You're wondering what happened there.
นั่นคือความบันเทิงนะ ความบันเทิงนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสังเกตก็คือ เขาจะขายความสยองความแบบระทึกขวัญเนี่ยโอเคโอเคเรา เพราะว่ามันขึ้นชื่อแล้วใช่ไหมว่าแซมไรมี่แบบว่า กำกับหนังสยองหนัง thriller อะไรดีๆนะครับ พอมาเป็นตัวละครของมาเวลอะ มันก็มีช็อต jump scare ช็อตแบบว่าตกใจบ้างนะครับ มีความแบบมืดๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ ไอตัวของวัตถุดิบที่เขามาเล่นอ่ะ มันไม่ใช่ผีไง มันไม่ใช่ผี มันไม่ใช่วิญญาณร้าย มันคือตัวละครที่เราเคยรักมาก่อน เพราะนั้นมันโผล่ออกมาให้ตกใจไง มันก็เฉยๆครับ แล้วก็การฆ่ามันก็ ค่อนข้างจะรุนแรง แต่มันไม่ได้แบบเรท R นะครับ เพราะนั้นไอฉากแบบสมองระเบิด ฉากแบบไอหักคอ Professor X อะไรเงี้ย ก็แบบว่ายังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ตัว ปาโล่ตัวขาดครึ่งอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ดูรุนแรงมากนะเพราะนั้นมันก็กึ่งๆอ่ะ คือมันจะไปสุดก็ไม่ได้ใช่ไหมมันจะไปสุดแบบไปแบบเรท R แบบ หลอกกันมีแบบ ช็อตแบบตุ้งแช่ช็อตผีช็อตอะไรเงี้ย จะแรงเกินก็ไม่ได้ใช่ไหมจะเด็กเกินไม่ได้ เพราะว่าให้ผู้ใหญ่ดู เพราะนั้นมันก็เลยต้องแบบมากึ่งกลางแบบนี้ครับ ผมก็เลยแบบ2จิต2ใจ คือถ้าผมให้คะแนนผมก็ให้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 7.5 8 อะไรเงี้ย เพราะว่า มันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่มันก็ดี มันดีในมุมที่ว่าแบบ หนังมาเวลจะได้เปลี่ยนสไตล์บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการรีวิวของผมแบบสั้นๆนะ ยังไม่ cover ทุกเนื้อหาทุกแบบ ทุกมุมนะ มันมีแต่ตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยครับ วองก็มีโผล่มา วองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แหมวันด้าจับไปขนาดนั้นจับไปขึงเพื่อ ก็ฆ่าก็ฆ่าไปเลยดิ จะฆ่าทั้งสำนักมึงจะ เหลือหว่องไว้ทำไมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ การรีวิวก็ลอง Comment เข้ามาคุยได้นะครับ ใครดูจบแล้วแล้วคิดว่า ชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะ หรือว่าให้คะแนนประมาณเนี้ย7กว่า8กว่านะครับ ก็ลองมา คุยกันนะครับ บางคนผมว่าอาจจะให้น้อยกว่านี้นะ รู้สึกว่าฉาก multiverse มัน ไม่สะใจครับ ผมอยากเห็นฉากการ์ตูนน่ะ ตอนที่มันแบบทะลุหลายๆ scene ใช่ไหม ที่มันจะแบบว่าทะลุหลายๆ multiverse เงี้ย แบบ multiverse หนึ่งที่แบบว่าเป็นขาวดำ เป็นการ์ตูน เป็นแบบว่าเป็นสีหรือว่าเป็นสัตว์อะไรเงี้ย คือถ้าแม่งแบบโผล่มาทุก multiverse หรือว่าแบบไปใช้ชีวิตทุก multiverse เนี่ย แม่งน่าจะแบบว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าไอเดียมันน่าจะต้องแบบใช้เยอะมากนะครับ ลงทุนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะดึงจุดสนใจไปเยอะมาก คนจะสนใจแต่จุดนั้นไม่สนใจเนื้อหาหลักเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ